ดำดงในช่วง โอ้ สระแก้วกับบุรีรัมย์ บุรีรัมย์กับสระแก้วไอ้ มีแน่ยักษ์ใส่เลยนะดำดงตั้นแล้วเอากลางอากาศนะครับคู่นี้
ห้ายกนะครับสองสอง
สมบูรณ์พงศ์ จะ หมดยกที่หนึ่งมา ปิด ไอ้ ไปขวาไปหนึ่งทีบังคืนด้วยหมัดขวาเตะขึ้นไปอีกดำดงจับ คู่นี้ เอาหมดยกที่สองครับ หมัดคืนครับ เอาหน้า โอ้โหแกดึงหลบแข้งเลยครับ โอ้ดึง เตะโอ้โห ไอ้ที่เอาโอเค โอ้โหทั้งหมัดเลยประเคนเข้าไป เตะขวาคืนครับมาดงยังขยับก็จะเตะขวา ยก แต่ก็ไม่ได้หนีนะครับก้าวหน้าก็ยืน ตีด้วยขวาตีด้วยขวาโอ้โหตีด้วยขวาดำดงขยับเตะขวาคืนด้วยแข้งครับก้าวหน้าเตะขวาไม่โดน เตะขวาเตะขวาเตะขวา เตะโอ้โห แล้วที่ห้าดำดงยังเตะขวา ไม่โดนเติมสาวหมัดเตะขวา โอ้โหโอ้โห แข้งขวา พลิกไปพลิกมา คืนด้วยแข้งขวาครับดำดง ไปไปยกหมดยกสุดท้าย ฝ่ายแดงดำดง